รักกัน รักกันแค่สองตัว อันนี้ที่ไม่ถ่ายวิดีโอให้ดูอะไม่ใช่เลยนะมีจะให้ดูว่าใครชอบเปิดก่อน ใครชอบทำกันก่อนเนี่ย ใครชอบตีน้อง นี่เดี๋ยวให้ดู ก็มาให้น้องเลียให้ อ่ะเลีย โอ้ รักรักนั่นไง นั่นไง เห็นไหม เห็นไหม นี่ไง นี่ ตีกันแล้วค่ะ อ่ะ วางมวยกันละ อ่ะ นี่ไง นี่ไง ไม่ต้องห่วงนะคะ บ้านนี้ไม่เคยตีกันจริงๆ ปกติอันนี้ก็คือแหย่กันยังแค่นี้ค่ะ ไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องห่วงนะคะ ดูดูดู ให้หมูดูให้หมูโอ้โอ้ เราเริ่มก่อนทำไมอะฮะ เราไปทำน้องเขาทำไมอ้วน ห้ามตีกันนะ ดูนิ่งนิ่ง นี่ไม่ให้ตีน้อง ดูดูดูคอยดูนะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวให้ดูใครเริ่มก่อนนี่ไง หมูเลยชัดๆนี่อีอ้วนนี่เริ่มก่อน อ้วน แม่ไม้มวยใจก็มา ห้ามตีกัน ไม่ทำน้องทำไม ฮะหมู ดูตา ตาขี้โกงใช่ย่อย นั่นน่ะ มีบอกว่าไม่ให้ทำ แยกย้ายเลย พี่หมูว่าแยกนั่นไง ทำไมต้องไปทำเขา ดูดูดู ไปตีน้องทำไม ห้ามตีน้องนะ ไม่เลี้ยวอยู่ไหน ห้ามตีน้องนะ ดู นี่อะไร บ่อยเลย ห้ามทำน้อง มีมองอยู่ มีมองอยู่เนี่ย หยุด อย่าทำน้อง ก่อนนอน โอเค ทำตัวกัน นิดๆหน่อยๆไม่งั้นนอนไม่หลับโอ้โหดูดู ดูดูอ้วนใช่ย่อย ตัวเริ่มก่อนเลยอ่ะดูดูดู ดูพอน้องทำดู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  ดู นู่นู่ ทั้งตบ ถีบดูดู ดูนะถ้าน้องไม่ยุ่งเขาไม่ยุ่งนะดูนะ นางก็จะทำนะ กิจวัตรโอเค ตีกันก่อน ตีกันก่อนนอนค่ะอ่ะโอเค อ่ะ อ่ะ รอบนี้ใครเริ่มก่อน ฮะรอบนี้ใครเริ่มก่อนเนี่ย โอ้โหโหแม่ไม้มวยไทย ดูดูดู ดูเนี่ยนี่ <laughs> ดูดู ดู พอยัง พอยัง สบายใจหรือยังนอนได้หรือยัง นอนได้ยัง ฮะ พอแล้วเหรอ อ่ะแค่นี้มานอน เร็วกิจวัตรค่ะไม่ต้องตกใจค่ะอันนี้กิจวัตรค่ะ ตีกันแล้วก็รักกันเหมือนเดิมอ่ะ จุ๊บกันเร็วอ่ะ ไงต่อ จุ๊บกัน แล้ว ดูหน้าแอนนี่ดูหน้าแอนนี่ดูดู หน้าตา หน้าตาเซ็งน้องไม่ตีต่อ ชอบ